สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมก็จะพูดถึงเรื่องนี้เพราะรู้สึกว่ามันจะเริ่มลุกลามไปทุกทีนะครับแล้วก็มีการแชร์ไปเรื่อยๆขอให้เกิดความเข้าใจผิดซึ่งมันส่งผลเสียหลายๆอย่างนะครับ ก็เรื่องของเนี่ยที่ที่ผมเคยพูดไว้เมื่อคลิปที่แล้วนะครับก็คือเรื่อง ของการแอบอ้างครับแอบอ้างว่าเป็นเจ้าของกองทุนน้ำมันโลกแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย มีการแอบอ้างว่าเป็น เชื้อสายของ อดีตพระมหากษัตริย์ก็คือมีการแอบอ้างว่าเป็น พระธิดาของรัชกาลที่เจ็ดอันนี้ตรงๆเลยนะครับซึ่งมันไม่ใช่เรื่องจริงผมจะพูดถึงสองสองประเด็นนี้นะครับประเด็นแรกเนี่ย ผมจะพูดเรื่องนี้ก่อนนะครับเรื่องของการแอบอ้าง ว่าเป็นพระธิดาของรัชกาลที่เจ็ด ซึ่งถ้าคุณ อ่านประวัติศาสตร์หรือคุณไป search Google หรือว่าไปสอบถามใคร อะไรก็ได้นะครับหน่วยงาน ไหนก็ได้นะครับ มันก็จะปรากฏชัดว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระปกเกล้าเนี่ยรัชกาลที่เจ็ดเนี่ยกับสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีเนี่ย ไม่มีพระโอรสไม่มีพระราชธิดานะครับ เนื่องจากพระองค์มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพและพระองค์ก็ สละพระราชอำนาจนะครับในปีสองสี่เจ็ดเจ็ดหลังจากนั้นเนี่ย สองสี่แปดสี่พระองค์ก็สวรรคตนะครับ ซึ่งในช่วงระยะเวลานั้นเนี่ยพระองค์มีสุขภาพที่ไม่แข็งแรง นะครับสุขภาพไม่ดังนั้นไอการที่มีบุตรมีอะไรเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้แล้วประวัติศาสตร์ก็ระบุไว้ชัดเจนว่าพระองค์ไม่มีบุตรไม่มีพระธิดา ดังนั้นเป็นไปไม่ได้นะครับและที่สำคัญถ้าเกิด ถ้าถ้าเกิดว่าคนที่แอบอ้างเป็น พระราชธิดาของพระองค์เนี่ยอายุจะเท่าไหร่แล้วล่ะครับเราลองเปรียบเทียบดูนะครับ น่าจะเกือบร้อยปีอ่ะหรือไม่ก็แปดสิบเก้าสิบ ซึ่ง รูปที่เขาเอามาเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้แล้วยังมีคลิปมีอะไรที่บอกเรียกร้องความเป็นธรรมอะไรนะครับ คือมาถึงขั้นนี้แล้วเนี่ย ก็ทำไมคุณไม่เปิดเผยตัวเราว่าคุณเป็นใคร มีแต่อะไรครับมีแต่โพสต์รูปมีแต่โฆษณาชวนเชื่อมีแต่ว่าจะ นารีขี่ม้าขาวจะมาช่วยทำให้คนไทยพ้นทุกข์ร่ำรวยนะครับถูกไหมครับอันนี้ประเด็นแรกที่ผมจะพูดถึงคือ มันเป็นไปไม่ได้นะครับ เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลยอันนี้แอบอ้างชัดเจนไปศึกษาประวัติศาสตร์นะครับ ดูก็ได้ เรื่องนี้หลอกลวงนะครับอย่าไปเชื่อและประเด็นที่สองที่ผมจะพูดต่อเนี่ยคือเรื่องอะไรครับ ที่ก็บอกว่าเป็นเจ้าของกองทุนน้ำมันโลกใช่ไหมครับ ก่อนอื่นเนี่ยจะต้องอธิบายเรื่องนี้ก่อน คำว่ากองทุนก่อนนะครับ กองทุนคืออะไรคือการระดมเงินของ นักธุรกิจประชาชนนะครับเพื่อมาลงทุนในสิ่งต่างๆแล้วก็จ่ายผลตอบ ตอบแทนไปนะครับไอ้การที่จะตั้งกองทุนได้เนี่ย ก็คือมันต้องอะไรครับหนึ่งคุณต้องมีผู้จัดการกองทุน คุณต้องมีใบอนุญาตคุณต้องสื่อเห็นว่าคุณลงทุนอะไรผมจะมองประเด็นนี้นะครับประเด็นที่บอกว่ากองทุนน้ำมันโลกก็หมายความว่าไงหมายความว่าเขาลงทุนเกี่ยวกับน้ำมันถูกไหมครับ และที่สำคัญเนี่ยไอการลงทุนประเภทนี้คุณต้อง เป็นอย่างไรครับคุณต้องมีผู้จัดการกองทุนคุณต้อง มีสินทรัพย์ในการลงทุนเขาเรียกว่า เอ็น เอ วี อ่ะมาถึงนี้อาจจะศัพท์วิชาการนิดนึงนะครับ เอ็น เอ วี คืออะไร เอ็น เอ วี ก็คือ Net Asset Value นะครับก็คือสินทรัพย์สุทธิของกองทุน ในช่วงเวลานั้น ก็คือกองทุนทั้งหมดเนี่ยจะต้องมีสินทรัพย์อยู่ตรงนั้นว่า มีเท่าเท่าไหร่กี่พันล้านนะครับกี่หมื่นล้านที่เราจะลงทุนเกี่ยวกับอะไรนะครับแล้วผลตอบแทนจะต้องจ่าย อย่างไรนะครับซื้อหน่วยลงทุนเขาเขาเขาจะขายเรียกว่าหน่วยลงทุนนะครับ สมมติคุณมีเงินพันบาทนะ มีเงิน พันบาทเนี่ยเขาขายหน่วยลงทุนละสิบบาทนะครับคุณก็จะได้หนึ่งร้อยกองทุนนะครับกองทุนเขาจะขายแบบนี้ขายเป็นหน่วยหน่วยลงทุนนะครับที่สำคัญเนี่ยไอ้การที่จะขายกองทุนได้เนี่ย มันต้องมีใบอนุญาตอนุญาตในการในการขายกองทุนและมีผู้จัดการกองทุนนะครับคุณก็ต้องไปสอบถามสอบถามไอ้ ไอ้เนี่ยไอ้อะไรที่โฆษณาชวนเชื่อในไลน์ในอะไรเนี่ยที่ว่าเป็นเจ้าของกองทุนน้ำมันเนี่ย คุณต้องถามนะครับถ้าคุณไม่ถามคุณก็จะถูกหลอกนะครับต้องถามว่าขอทราบ เอ็น เอ วี ของกองทุนนี้หน่อยขอทราบใบอนุญาตจัดตั้งกองทุนหน่อยขอทราบรายชื่อผู้จัดการกองทุนหน่อยนะครับแล้วขอ ทราบชื่อเขาแล้วเนี่ยขอประวัติการทำงานของผู้จัดการกองทุนหน่อยว่าเป็นใครนะครับอันนี้คือเรื่องที่คุณจะต้องถามนะครับถ้าคุณไม่ถามพูดตรงนะแล้วยังเชื่อต่อ ผมก็ช่วยไม่ได้อันนี้พูดตรงนะ ผมก็ช่วยไม่ได้เพราะอะไรเพราะ การที่เราจะลงทุนเลยเราต้องรู้ในสิ่งที่ลงทุนรู้ว่าใครเป็นคน ชักชวนเราลงทุนรู้ประวัติของเขามีความน่าเชื่อถือไหมนะครับ ขนาดว่ารู้ขนาดนี้ ยังไม่ได้บอกว่าจะได้กำไรนะครับเพราะทุกการลงทุนมีความเสี่ยงดังนั้นไม่มีการลงทุนอะไรในโลกนี้ที่ไม่มีความเสี่ยง นะครับเนี่ยคือที่ต้องพูดเนี่ยเพราะว่า ผมมีความรู้สึกว่า มันมีการเผยแพร่คลิปพวกนี้ตลอดนะครับแล้วประชาชนเนี่ยบางคนนะครับบางคนก็หลงเชื่อมีบางคนสาธุด้วยนะที่น่าเจ็บปวดนะ อ่าผมไม่ได้เจ็บปวดหรอกแต่ผมว่าญาติเขาน่าจะเจ็บปวดคืออะไรครับคือบางคนบอกว่าเป็นหนี้เป็นสินรอนะครับรอนาลีขี่ม้าขาวมาโปรดมาปลดหนี้อะไรพวกนี้นะครับซึ่ง ซึ่งรอ <laughs> คุณคุณจะรอเหรอ เราเป็นหนี้เราก็ต้องหาเงินมาใช้หนี้ไม่ใช่ให้คนอื่นมาปลดหนี้ให้ถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ย ระวังจะถูกหลอกเออไม่ไม่ไม่ต้องระวังดีกว่านะครับฟันธงนะครับ งานนี้หลอกแน่นอนนะครับหนึ่งประเด็น เป็น ราชธิดาของรัชกาลที่เจ็ดเป็นไปไม่ได้ตัดไปเลย อันนี้หลอกลวงสองเจ้าของกองทุนน้ำมันโลกนะครับเจ้าของกองทุนน้ำมันโลกเนี่ยเพื่อความชัดเจนอันนี้ผมยังให้โอกาสนะ เพื่อความชัดเจนก็คือถามก็เลยว่าค่า เอ็น เอ วี กองทุนอยู่ที่เท่าไหร่นะครับก็คือ Net Asset Net Asset Value กองทุนอยู่ที่ เท่าไหร่ต้องมีเอกสารนะไม่ใช่ ไม่ใช่พูดในไลน์นะไม่ใช่พูดใน TikTok ไม่ใช่พูดในโลกออนไลน์ว่ามีเท่านั้นเท่านี้นะครับต้องมีเอกสารยืนยัน และผู้จัดการกองทุนคือใครนะครับแล้วก็ ใบอนุญาต การจัดตั้งกองทุนต่างๆนะครับ ลงทุนได้ผลตอบแทนเท่าไหร่นะครับต้องถามนะครับถ้าไม่ถามก็อย่างที่บอก ผมก็ช่วยไม่ได้ก็ต้องถูกหลอกต่อไปนะครับ ฝากเตือนกันไว้แค่นี้นะครับ อย่าเชื่อในสิ่งที่ คุณยังไม่ได้พิสูจน์คุณยังไม่ได้ หาข้อมูลอย่างแท้จริงนะครับสวัสดีครับ